Samsung Service สวัสดีค่ะ Galaxy Z Fold 3 นะคะ ถูกออกแบบมาให้มีขนาดที่เหมาะสมนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ นอกจากนั้นนะคะยังพกพาง่ายด้วยนะคะสำหรับท่านที่ชอบทำงานผ่านมือถือนะคะ หรือว่าเดี๋ยวนี้นะคะ เรามีประชุมมีวิดีโอคอลนะคะ ผ่านมือถืออยู่เรื่อยๆนะคะ ดังนั้นนะคะ เวลาที่เราจะพกแท็บเล็ตก็อาจจะดูใหญ่เกินไป หรือว่าเราใช้มือถือก็อาจจะดูหน้าจอเล็กแล้วก็ไม่ถนัดด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็เลยจะมาแนะนำ Galaxy Z Fold 3 นะคะ ซึ่งตอบโจทย์การทำงานเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ เวลาที่เราวิดีโอคอลเนี่ย เราอาจจะต้องหาอุปกรณ์อื่นๆนะคะ มาตั้งมือถือของเรา แต่เนื่องจากว่า Galaxy Z Fold 3 ของเรานะคะ เป็นแบบหน้าจอพับ เราจึงไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์เสริมหรือหาอะไรมาให้พิงเลยนะคะ เพียงแค่เราใช้ Flex Mode เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวไปชมคลิปนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
Galaxy Z Fold 3 นะคะ ได้ออกแบบนวัตกรรมใหม่ที่เรียกว่า Under Display Camera นะคะ หรือการซ่อนกล้องหน้าไว้ใต้หน้าจอนะคะทำให้จอแสดงผลนะคะ เต็มตามากยิ่งขึ้นแล้วก็สวยงามนะคะทำให้เวลาเราดูหนังนะคะเล่นเกมได้เต็มตามากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่มีรูกล้องมาบดบังหรือทำให้รำคาญตานะคะสำหรับคนที่ทำงานผ่านมือถือนะคะ Samsung Galaxy Z Fold 3 นะคะ รองรับการใช้งาน S Pen นะคะ ก็จะยิ่งทำให้การทำงานนั้นง่ายขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการประชุมออนไลน์นะคะ เป็นการวิดีโอคอลนะคะ การจดบันทึกไปในหน้าจอเดียวกันนะคะ ก็สามารถทำได้ด้วยการใช้ Flex Mode นะคะและนี่ก็คือข้อดีของมือถือที่พับหน้าจอได้นะคะ เวลาที่เราวิดีโอคอลไปจดไปนะคะ เราก็แค่พับไว้แบบนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องหาขามาตั้งหรือหาสิ่งของนะคะ มาพิงเพื่อที่จะเอามือถือของเรานะคะ วางไว้ ดังนั้นนะคะ ใช้แค่ Flex Mode อย่างเดียวนะคะ ก็ทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะ นอกจากนั้นนะคะเรายังปรับองศาได้ตามต้องการด้วยนะคะ
Galaxy Z Fold 3 นะคะ ถูกใจหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่ใช้มือถือในการทำงานนะคะ ก็วันนี้ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ